ท่องคาถาแล้วยก
สาธุ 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 วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ทางตำหนักองค์พ่อพญาครุฑ จะขอเรียนเชิญองค์ครูบาอาจารย์ มาลงณหน้าทองให้แก่ลูกศิษย์ลูกหา นะฮะ ก็ขอเรียนเชิญลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านที่ได้ศรัทธาในองค์ครูบาอาจารย์องค์พ่อพญาครุฑปู่ฤาษีนารอด ก็มาณที่ตำหนักได้เลยนะครับ จึงแจ้งมาเพื่อทราบนะครับ เชิญปู่เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น จ้ะ ณดี มีชัยไปกว่าครึ่ง นะฮะ ณมหาเสน่ห์ณมหานิยมนะครับ ใช้ทองสิบแผ่นนะครับ เตรียมมาด้วยนะฮะ สาธุ
แห่งณหน้าทอง